ลืมถุงมือพี่น้อง หวัดดีจ้าหวัดดีสุขุสุคน เอาดอกน้ำเอาใบนะ อย่าลืมถุงมือ บ่เป็นหยังหรอกเพิ่นล้างออกง่ายอยู่ ลืมประจำพี่น้อง ถุงมือ ใบ เทิงใบเทิงหากพี่น้องพวกเออ ตากแดด เอาไปอบ เอาใบพร้อม มีแต่ตุ่มใหญ่ๆ ฉันเห็นแล้วก็อยากเก็บว่าสิบ่เอาดอกใบ บ่มีคำว่าพอพี่น้อง มันงามแหม งามเทิงใบเทิงดอก เอาไปอบแห้ง อบแล้วก็บดบดใส่กระปุก ได้สี่ห้ากระปุกแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ยังค่อยว่ากันเด้อพี่น้อง แบ่งปันกัน แบ่งปันกัน ทดลอง แกงกะแซ่บพี่น้อง สารพัดประโยชน์ สารพัดประโยชน์ เป็นตาไปปลูกเฮ็ดนอแนวอยู่ดอกพี่น้อง ถ้าเอาเม็ดน้ำยายเด้อ ได้ทุกคนพี่น้อง ได้ทุกคน ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง ขึ้นอยู่จ้าสิงโต ฟันสิงโตขึ้นอยู่ เพิ่นก็เอาไปปลูกคือกัน เอาน้ำยาไปปลูกก็ขึ้นอยู่จ้า เมืองไทยเฮา เฮ็ดเป็นทุ่งเป็นทุ่ง ไปแล้วก็ไปนั่งเรียกอีก เรียกใบหญ้าใบหยังออก ล้าง โอ้เบิ่งใบมันเป็นพี่น้อง พุ่นน่ะเป็นตามีวิตามินหลายแหม ก็ยายสิเก็บมันงาม ใบเพิ่นน่ะ งามงาม สรรพคุณเพิ่นหลายโพดพี่น้อง แกงอ่อม ใส่เนื้อใส่สารพัดนี่แซ่บเลยนี่เนี่ยเป็นผัก สารพัด ใบเพิ่นเพียง ผู้ใดสิอดใจไหว พุ่นน่ะเพิ่นเป็นยุ่มอยู่ เนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก พุ่นน่ะ เจ็ดแปดเก้า นี่ดึงง่ายๆพี่น้องใบเพิ่น โอ้ยพี่น้องเบิ่ง งามหลายพอเต็มกอๆหนึ่งเห็นบ่ พุ่นน่ะเบิ่งใบเพิ่น งาม นั่งอยู่ห่มนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ ห่ม นั่งตากแดดก็ร้อน เข้าห่มก็หนาว <laughs> จ่มให้พี่น้องฟัง เอ้า กล้องกับมือบ่พัฒนากันตัวนี้ ว่าเว้าเฮ็ดจั่งใดเสียดาย เห็นแล้วก็เอาใบเพิ่น เอาไปอบ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง นี่จุ่ม มีแต่จุ่มเด้นี่บ่ทันได้บานแก่จักอัน เห็นบ่มีแต่จุ่มบักใหญ่ๆพุ่น ฮะ ป๊าดที่ตัวเบิ่งพุ่นน่ะ มันแตกออกแตกออกเบิ่งพุ่น ออกมาเรื่อยๆ เสียงรถมอไซค์เพิ่นแล่นเล่น เสียงรถมอไซค์เพิ่นแล่นเล่นเพิ่นนะธรรมแท้พ่อใหญ่ฟีโน่เอ้ย มาเซอร์ไพรส์บ่พ่อใหญ่ ว่าแม่นผู้ใดบ่ได้แม่นไปไปพุ่นไปบาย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 ก่อนบายบาย เพิ่นน่ะ อู้ย <laughs> ตื่นพ่อใหญ่เพิ่นน่ะ บ่ย เพิ่นแล่นรถเพิ่นน่ะบ่ทันได้เบิ่งหน้าบัดเบิ่งหน้าเอ้าพ่อใหญ่ <laughs> แล่นรถเล่น โอ้พระเอกเฮา อยู่จั่งซี้ล่ะกับพ่อใหญ่พี่น้อง รถมอไซค์ หน้าร้อนจั่งค่อยได้เอาออกมาขับ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆของพ่อใหญ่ แบบสบายสบายพี่น้อง อากาศ หน้าร้อนหน้าหนาว ยายสะออนเบิ่งนี่เปียงงามแหมพี่น้อง โอ้ย บ่ทันได้เบิ่งหน้าล่ะ เพิ่นขับรถเล่นเพิ่นน่ะ บัดเงยขึ้นเบิ่งพ่อใหญ่ <laughs> บ่ได้บอกกันล่วงหน้าเดะนี่ สงสัยเอามาส่งยายแล้วกลับเปียรถมอไซค์แล่นเล่นเพิ่น ป๊าดเบิ่งพี่น้องงามเนาะ สะออนพุ่นน่ะ กอกอเป็นกอกอ บ่เอาก็อดบ่ได้ งามใบเพิ่นน่ะวิตามินทุกอย่างพี่น้องเบิ่ง สะออน ยายเพิ่นมักจั่งซี้ เลาเพิ่นไปจั่งซั้นผู้ชายเนาะพี่น้อง ดีแล้วล่ะ ถึงเวลาเลาก็กลับมาก็มารับเอา เมื่อวานมาจอบสามเที่ยพู้นเดะ พอไปเฒ่าเอ้ยบ่ว่าซั้น ข้อยไปพู้นอีกก่อนเด้อว่าซั้น เออว่าซั้นแล้วก็มารับเอา เป็นจั่งซี้ล่ะเฒ่าสองเฒ่า เอาอีกเพื่อพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ใจเย็นเด้อพี่น้องได้เบิดสุผู้สุคน ใจเย็นๆจ้า โอ้ยใบเพิ่นแหม วิตามินน่ะ นานๆสิแล่นเล่นเนาะพี่น้อง แล้วก็ไป รถบ่ค่อยได้ออกไปไสก็เลยอยากออกไปหน้าร้อนจั่งซี้ล่ะ จอดไว้หลายก็ต้องใช้เครื่องแหน่เนาะ คิดว่า มันกลับมาแล้วบ่บัดนี้ <laughs> บ่เปียงพี่น้อง ป๊าดโธ่เบิ่งเงานี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยเนาะสะออนนำยายบ่ มันงาม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ ออกมาเรื่อยๆแหมพี่น้องดอกเพิ่นน่ะ ป๊าดโธ่สะออน ห้าวเอาห้าวเอา ยายสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง ป๊าดเบิ่งกอนี่เบิ่ง จุ่มๆเพิ่นแหม มีแต่จุ่มใหญ่ๆ อื้อ เนี่ยกอหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ สองกอ เอามีดมางัดเงางัดเอางัดเอาไปแกงเนี่ย ซ้ำเนี่ย เอาไปแกงเอาไปขั่วใส่เนื้อใส่ไก่ เนี่ย จุ่มเพิ่นใหญ่ๆ ยายสะออนแหม สะออนนำยายแหน่พี่น้อง นี่ เบิ่ง แต่ละกอแต่ละกอ นั่น เอามีดมางัดเอางัดเอาเห็นบ่ สะออน ยายสะออน งัดง่ายๆนึงพี่น้อง <laughs> อยากให้พี่น้องมางัดเอาเด้อเบิ่ง เนี่ย พุ่นน่ะเบิ่งดอกจุ่มเพิ่น เนี่ย เอามีดมางัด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  ขั่วใส่เนื้อ ใส่หมูใส่ไก่ เฮ็ดได้สารพัดประโยชน์พี่น้องเอ้ยเบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่ง แต่ละกอเพิ่นเบิ่ง งัดเอางัดเอาเนาะ สะออน จะเป็นงามเป็นงาม จะมันคักซะ เบิ่งกอนี่นะพี่น้องพวก เอามีดมาส้นเอาส้นเอาเนี่ย บ่ล้างยากล้างง่ายๆเนี่ยเอามีดมาส้นเงาเพิ่นเบิ่ง ป๊าดโธ่แต่ละเงา พุ่นน่ะ เงาเดียวเด้นี่ มีดมันงัดเอางัดเอา อันนี้ก็เงาเดียวพี่น้องเบิ่งแต่สะอาดสะอ้านเนี่ยบ่ทันได้นี่เบิ่งล้างง่าย พุ่นน่ะ โอ้ย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบด พุ่นอยู่ข้างล่างค่อยได้ หมองน้ำยายสิเป็นนุ่นๆทั้งพุ่นเป็นหลุบ สุเทียยายเก็บอยู่ข้างล่างพุ่น ยายได้ย่างเปลี่ยนท่าเปลี่ยนหม่อง <laughs> ขมขมบ่หลายเด้พี่น้อง ขมพอแซ่บๆนี่ล่ะ แซ่บ เนี่ย ขมบ่หลายอ่อมใส่เนื้อใส่แกงใส่หยังนี่แซ่บ เป็นยาขมบ่หลายขม ขมแซ่บพี่น้อง นี่ ส่งใส่กาแฟ ส่งกินแล้วบ่อยากเข้า เทิงบำรุงพลังแข็งแรงกว่าเก่า เนี่ย สะออน บำรุง เพิ่มพลัง พุ่นน่ะป๊าดตัว มีดงัดเอางัดเอาเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นยายสิเอาอั่นมีดมาจิ้ม เอาไปแกง เอาไปอ่อม แช่แข็งไว้จักสามสี่ถุงพี่น้อง ขั่วอ่อมใส่ไก่รวมผัก สี่ห้าถุงพอ พอได้กินหน้าหนาว อ่อมรวมมิตรเลยสารพัดผักคือเก่า ยายอ่อมมื้อนั้นแซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งเป็นกอๆอยู่นี่ เอามีดมาซุยเอาซุยเอา ยายก็สิขอลาส่ำนี้เด้บัดนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณสุผู้สุคนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าเบิ่งกอเนี่ยเบิ่ง งัดเอางัดเอาเนาะ เอา <laughs> พ่อใหญ่มาแล้ว ยายเอาหมากแอปเปิลมากินนำ พวก เบิ่งเบิ่งมาแล้ว บ่ไปนำเด้อรถมอไซค์ <laughs> ไม่ไปด้วยนะคะ อันนั้นถุงยายถุงใบ อันนั้นเป็นใบ เอา ป้าโธ่พระเอกขี่รถขึ้นมาหารจนา พุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ฮะ ว่าจังได สบายดีไหม
สบายดีไหม
สวัสดีสิ สวัสดี
สบายดี
ติอูตามา
สบายดี
<laughs>
เออ À la maison?
Moi pas avec toi comme ça.
Non?
Hmm.
Je vais chercher voiture.
Oui. โอ้แป๊มเจ้าเด้อ ไปเมียบ้าน กลับไปเอารถมา ไปสิล่ะบ้า เบ้ยความสุขของเราเนาะพี่น้อง ลืมบอกอย่าค่ะไว้หลายยายบ่ยายเลาชวนยายไปเที่ยวอยู่เลาะอยู่ยายบ่กล้าไปย้านล้มพี่น้อง เฒ่าแล้ว บ่กล้าไปรถมอไซค์ แต่ไปบ้านเมืองไทยกับพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยขี่รถลองคองลองคอง ขี่รถไปนำกันมอไซค์ ไปเที่ยว ยามไปเมืองไทยขี่รถมอไซค์เที่ยวไปนำกันเนี่ย ยายสิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า พู้นไป บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ